ถ้าคุณหนุ่ยไปซื้อน้ำที่ Tops อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ก็ค้นพบว่าคุณหนุ่ยซื้อน้ำน้ำดื่มเป็นประจำเลยนะครับก็จะมี mission ออกมาว่าขยับซื้อเพิ่มอีกหน่อยไหมนะครับแล้วคุณจะฮิตตัว
อืม
threshold ที่เขาตั้งไว้อะเราก็จะ reward point ไปให้คุณ
การ Upsell Cross Sell เนี่ยเป็นปัญหาของนักการตลาดหลายคน แต่จะเห็นว่าถ้าเกิดเรามีระบบที่ดี มีวิธีการ trigger มี Gamification ที่ดีเนี่ย การจะเพิ่ม Upsell Cross Sell เนี่ยเป็นเรื่องไม่ยากเลย
วันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มต้นจากส่วนของ เอ่อ The One ก่อนแล้วกันนะครับว่าเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของของ The One เนี่ยเป็นยังไงนะครับทุกคนจะน่าจะได้ใช้ The One กันอยู่แล้วนะครับเวลาไปซื้อของไปจับจ่ายใช้สอยนะครับในในกลุ่มธุรกิจในเครือเซ็นทรัลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีมากกว่าที่ไป Tops นะครับมันมี Central Department Store นะครับมีโรบินสันมีแบบเยอะเลยนะครับที่ดูอย่างเนี้ยที่เราจะเห็นอยู่ในรูปอย่างเงี้ยครับเยอะมากเป็น The One เนี่ยเรียกว่าเป็น loyalty platform นะครับหลักเลยของในเครือเซ็นทรัลนะครับแล้วก็พอเป็นตัวที่มันเป็นตัวสำคัญหลักเนี้ยหมายความว่าอะไรครับเราเนี่ยให้บริการลูกค้ามาเป็นเวลากว่า สิบห้า ปีนะครับแล้วก็มีกลุ่มของ Data เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเยอะมากนะครับมหาศาลเลยนะครับเพื่อที่ทำให้ธุรกิจในกลุ่มเนี่ยในเครือเนี่ยเข้าใจพฤติกรรมลูกค้านะครับพอเข้าใจปุ๊บเนี่ยก็สามารถมาพัฒนาสินค้าและบริการแล้วก็ไปเข้าถึงลูกค้าเหล่านั้นต่อมาต่อเติบโตต่อมาเรื่อยๆนะครับจนมันกลายเป็นแบบเป็นพฤติกรรมเลยแหละนะครับว่าผู้บริโภคที่เข้าไปช้อปปิ้งในเครือเซ็นทรัลเนี่ยจะรู้แล้วว่าบอกเบอร์ The One นะครับก็คือมันมันเป็น norm ไปแล้วนะครับแล้วจาก norm วันนั้นเนี่ยมันมันก็ทำให้ระบบเนี่ยมันคือมีความประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆนะครับจนเราก็พัฒนาออกมาเป็น solution ออกมาเดี๋ยวผมเล่าตรงนี้ให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับว่าเอ่ออย่างในของ
อืม
The One เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีฐานลูกค้าอยู่เนี่ยประมาณสิบเก้าล้านคนนะครับในสิบเก้าล้านเนี่ยต่อปีเนี่ยจะ active ประมาณสักเก้าล้านคนนะครับแล้วก็มีแอป user ด้วยนะครับเราเราพัฒนาขึ้นมาเป็นแอปแล้วนะครับจากในอดีตที่เป็น The One Card ตอนนี้ก็เป็นแอปแล้วนะครับมีอยู่ที่ห้าล้าน user นะครับแล้วก็ Touch Point ของ
อืม
The One เนี่ยมีเยอะมากนะครับ สามหมื่นสองพัน กว่า Touch Point นะครับในกลุ่มธุรกิจที่หลากหลายเลยนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะในของเซ็นทรัลนะครับจะมีของในเครือของใน partner ด้วยนะครับที่ที่เริ่มเข้าเข้าทยอยเข้ามาเริ่มต่อระบบกันนะครับในตัวของระบบ Point ของ The One ในความเป็น Loyalty Ecosystem เนี่ยมันมี Point อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน Point ซึ่งมันเยอะมากนะครับแล้วไอ้
อืม
Point เหล่านี้มันถูกใช้แบบมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ในแต่ละปีนะเยอะมากถือเป็นแพลตฟอร์มที่คนน่ะ earn point จริงๆแล้วก็ใช้ point จริงๆนะครับมันก็เลยเป็นความเป็นความที่แบบอยู่ในชีวิตคนจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ไม่ใช่เป็น loyalty platform ที่ตั้งขึ้นมาเฉยๆนะครับแล้วก็ transaction เนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ยก็อยู่ไปถึง เจ็ดแสน transaction ต่อวันนะครับสำหรับคนที่ซื้อขายสินค้าบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ The One นะครับที่ต้องบอกเบอร์โทรเก็บข้อมูลต่างๆนะฮะถ้าเราเห็นภาพเนี่ยครับมีมีทำภาพมาให้ดูนะครับที่ทีมทำไว้คือจาก
ครับ อืม
The One Card อย่างเงี้ยก็กลายเป็นแอปแล้วทุกวันนี้นะครับใครใครไม่มีแอปอย่าลืมโหลดแอปกันด้วยนะครับมัน มีประโยชน์จริงๆนะฮะในการเช็ค privilege ต่างๆครับผมมีให้ดูด้วยไวๆว่า The One App เนี่ยเข้าไปแล้วทำอะไรได้บ้างเนี่ยตัวหลักของเรานะครับตัวพระเอกเลยแน่นอนคือ
อืม
loyalty and reward นะครับคนเข้ามา earn มา redeem point มาดู privilege อ่าอย่างปกติมันจะมี scheme แปดร้อย point เท่ากับหนึ่งร้อยบาทบางช่วงก็จะมีสี่ร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยบาท privilege ต่างๆเหล่านี้มันได้บางทีก็จะเจอดีลแบบเอา
อืม
one point ไปแลกเงินหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยก็มีนะครับมันเป็นช่วงที่แบบแคมเปญต่างๆในแต่ละแบรนด์ที่มาร่วมกันในแต่ละ
โอ้
touch point นั่นแหละฮะคือถึงว่าต้องติดตามในแอปนี้นะครับแล้วก็มีส่วนของพวก
ครับ
mission นะครับที่ว่าเอ่อมันเป็นเครื่องมือ ที่เรา incentive ให้กับเอ่อ user นะครับแต่มันก็เป็นประโยชน์กับแบรนด์ด้วยอย่างเช่นถ้าคุณหนุ่ยไปซื้อน้ำที่ Tops อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ก็ค้นพบว่าคุณหนุ่ยซื้อน้ำน้ำดื่มเนี่ยเป็นประจำเลยนะครับก็จะมี mission ออกมาว่าขยับซื้อเพิ่มอีกหน่อยไหมนะครับแล้วคุณจะฮิตตัว
อืม
threshold ที่เขาตั้งไว้อะเราก็จะ reward point ไปให้คุณ อะไรแบบนี้ครับเพราะว่ามันเชื่อมต่อ
โอ้
point of sale ทั้งหมดก็จะมีสิ่งที่เป็นมันเป็น gamification ในรูปแบบของ mission เนี่ยก็คือเริ่มเริ่มทดสอบเริ่มใช้งานมาแล้วสักช่วงหนึ่งแล้วนะครับก็มีมีลูกค้าที่แบบเริ่มมีการใช้งานเยอะขึ้นจากแรกๆลูกค้าจะงงว่ามันคืออะไรสักพักลูกค้าจะเริ่มรู้แล้วว่าจะคอยมาเปิดดู
อืม
mission แล้วว่าเอ๊ะฉันต้องซื้ออะไรให้ถึงตรงไหนแล้วฉันจะได้ point กลับมาเพิ่มอ่าก็เป็น
อืม
กิมมิคที่น่าสนใจให้คนมาใช้
ผม ผมชอบตรงนี้นะ ประเด็นตรงนี้น่าสนใจนะ เห็นเลยว่ามัน
ครับ
drive ให้การคนซื้อขึ้นเนี่ย การ Upsell Cross Sell เนี่ยเป็นปัญหาของนักการตลาดหลายคน แต่จะเห็นว่าถ้าเกิดเรามีระบบที่ดี มี วิธีการ trigger มี Gamification ที่ดีเนี่ย การจะเพิ่ม Upsell Cross Sell เนี่ยเป็นเรื่องไม่ยากเลย เออ ผมชอบอันนี้
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลย
ใช่ครับดีเลยครับแล้วก็จุดเด่นของมันเนี่ยคือความต่างนะครับผมเล่าผมเล่า เกริ่นเผื่อไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้องไปฟังใน part The One for Business อีกเกริ่นเผื่อก็คือว่าด้วยความที่มันมันเป็นแอป
ครับ
The One ที่มันเชื่อมกับทั้งระบบของในเครือเซ็นทรัลแล้วก็ใน partner ทั้งหมดเนี่ยอะไรที่มันอยู่ใน point of sales อะครับพวกที่ว่าเป็น trigger ว่าซื้อปุ๊บ check out ปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยมันมี trigger วิ่งเข้ามาในระบบหลังบ้านของ MarTech ของเรา ทำให้เราสามารถอนาคตเนี่ยเราสามารถพัฒนา
อืม
solution ที่มัน track พวกนี้ได้หมดเลยว่าทำแคมเปญดิจิทัลแล้วก็สามารถปิดการขายออฟไลน์แล้วก็ track conversion ได้อย่างแท้จริงต้องพูดอย่างนี้นะก็เป็นมา base จาก mission นี่แหละนะครับที่จะมาเล่นกันต่อ
ครับ
ครับผม
โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจครับ ผมว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่นักการตลาดหลายคนอยากรู้เหมือนกัน
ครับ
ทำ ใช้เงินโฆษณาไปแล้วยอดขายมาจริงหรือเปล่า พอ track ได้เนี่ยทุกอย่างจะ
ใช่ครับ
complete journey มาก ครับ
ใช่เลยก็จะมีตัวนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับถัดมาอีกส่วนหนึ่งก็สำคัญเหมือนกันคือเราเริ่มที่จะ feed ไม่ไม่ใช่แค่ reward แล้วก็เรื่อง retail อย่างเดียวละเราเริ่มจะมีคอนเทนต์นะครับมีแบบมีดวงมีคอนเทนต์มีแนะนำเรื่องแฟชั่นเรื่องเทรนด์ต่างๆเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาใช้แอปเนี่ยแล้วก็ได้ประโยชน์จากแอปเหล่านี้ด้วยนะครับก็ก็จะได้เกิด usage ที่มากขึ้นนะครับก็จะมีมี part ของ inspiring content ต่างๆแล้วเดี๋ยวอนาคตนะครับที่กำลังทำอยู่ก็จะมีเรื่องของ shopping directory guide ต่างๆมีช็อปที่ไหนมีอะไรมาใหม่นะครับอะไรมีส่วนลดอยู่เซลล์อยู่ที่ไหนบ้างทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เนี่ยอนาคตจะมาอยู่ใน The One App หมดเลยนะครับ
อืม อืม ๆ ๆ
ตอบคำถามในข้อแรกก่อนก็คือทั้งหมดเนี้ยก็คือความเป็นมาของ The One อ่าในในฝั่งที่เป็น The One แล้วก็ User ละกันนะครับ
ครับ โอ้ ฉะนั้น ผม ผมค่อนข้างเชื่อนะว่าทุก ทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ส่วนใหญ่เนี่ย เป็น ต้องมี The วัน เนาะ นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ก็มี Member The วัน เนาะ แต่ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ของตัวเองครับ ก็ต้องไปสะสมของที่บ้านเป็นหลักนะครับ แต่ก็จะเห็น
อ่า
behavior เนาะ journey ในการซื้อเนาะ map ได้เลยว่า เออ ค บัตรใบนี้เนี่ยใครซื้อ ซื้ออะไรยังไง แล้ว แล้วยังไงต่อ
ครับ
ฉันอยากรู้แล้วครับ หลังจากทำได้ขนาดนี้
จริงๆแล้ว The One for Business มันคืออะไรใช่ไหมครับ
อืม ครับ
มันมันที่มาที่ไปของเราเนี่ยคือพอเรามีกลุ่มของผู้ใช้นะครับเรามีฐานของ Data ต่างๆที่เป็น Purchase based targeting แล้วเนี่ยเป็นเป็น Data behavior ต่างๆแล้วเนี่ยเราก็เลยเอาสิ่งนี้มาพัฒนาต่อนะครับซึ่ง The One for Business มันก็คือ Solution สำหรับธุรกิจนะครับเพื่อมาตอบโจทย์เนี่ย Digital Marketing โดยเฉพาะนะครับโดยที่เราใช้ Customer First Data First Customer First ผมมาโฟกัสที่เรื่องของ Customer Experience เป็นหลักเหมือนที่กล่าวเมื่อสักครู่เลยนะครับว่าเขาเป็นใครเขาควรจะได้ offer อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเขามากกว่าที่เขาจะได้รับอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นแบบ mass offer มามันก็เกิด
อืม
conversion มันมันก็คือไม่ win เลยสักคนนะครับแบรนด์ก็ไม่ได้ conversion นะครับแล้วตัวของคนก็ไม่ได้ offer ที่ถูกต้องกับตัวเองดังนั้นคือเราก็เลยอยากพัฒนา solution ขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยให้มันตอบโจทย์นะครับแล้วก็ตั้งต้นการจะทำ customer experience ที่ดีเนี่ยต้องตั้งต้นคิดที่ data ก่อนเลยนะครับเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญนะครับเราต้องเข้าใจความความความเป็นลูกค้านะครับพื้นฐานว่าเขาเป็นยังไงเขาชอบอะไรนะครับแล้วก็เราก็เลยพัฒนาเครื่องมือพวกนี้ออกมาให้แบรนด์เนี่ยเข้ามาใช้ให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกันใช้เพื่อเข้าถึงลูกค้านะครับในแบบที่มี
อืม
customer experience ที่ดีนะต้องพูดอย่างนี้
อืม อืม อื้อฮือชัดเจน
ครับผม
ครับ <clears throat>
ซึ่งถ้าเราถ้าเราไล่ไปเนี่ยอย่างสมมุติว่าเวลาที่เรามองอย่างเงี้ยฮะถ้าเรามองในส่วนของ The One อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าในฝั่งของเอ่อ consumer เนี่ยสิ่งที่ consumer ควรจะได้คืออะไรนะครับสมมุติเราเขียนว่า better inform ได้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับได้คุณค่าที่มันเหมาะสมกับเขานะครับเกี่ยวข้องจริงๆมี relevancy นะครับแล้วก็มี shopping experience ที่ดีแล้วแล้วแบรนด์อ่ะแบรนด์มองหาอะไรแบรนด์ก็มองหา customer insight เพื่อจะได้สามารถเซิร์ฟสิ่งไอ้ทางซ้ายนี้ได้เนี่ยแบรนด์ต้องมี customer insight นะครับแบรนด์ต้องสามารถเข้าถึงกลุ่มคนเหล่านี้ได้ engage กับเขาได้นะครับ
อืม
control อาร์ โอ ไอ ต่างๆได้ทั้งหมดนี้มันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นเป็นตัว The One for Business ขึ้นมานะครับ
อืม โอเคคือทำเพื่อดูแลลูกค้าให้
ครับผม
ให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจกับเรามากกว่าเดิม
ครับแล้วเราก็เอาส่งส่งมอบไปให้กับไม่ใช่แค่ในเครือเซ็นทรัลละนะครับเราจะ partner กับกับธุรกิจข้างนอกมันก็จะเป็นสาม
ครับ อืม
win เลยนะครับ win กับในกลุ่มของเราเองนะครับกลุ่มของ
อืม
The One win กับในเครือ partner ของเราแล้วก็ win กับลูกค้าด้วย ทีนี้ถ้าเราไปถึงไปถึงถัดไปนะครับคุณอยากจะรู้แล้วแหละว่า solution ใช่ไหมครับมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะซึ่งในในในกลุ่มตรงนี้ก็มีเราแบ่งออกมาเป็น สาม กลุ่มนะครับที่ที่เห็นในสไลด์ตอนนี้นะครับกลุ่มแรกก็คือ loyalty and rewards นะครับหรือเราเรียกว่าเครื่องมือในการแสดงความใส่ใจ ใส่ใจลูกค้า
อืม
อ่านะครับถ้าตีเป็นไทยให้ง่ายๆคือใส่ใจด้วยการให้ reward เขาให้ point ให้อะไรต่างๆเขานะครับแสดงความใส่ใจให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราใส่ใจกับการที่คุณเป็นลูกค้าของธุรกิจเรานะครับถัดมากลุ่มที่สองนะ Data and Insight อันนี้คือกลุ่มของการ จัดการเรื่องความเข้าใจละนะใส่ใจเสร็จเราต้องเข้าใจเขาต่อนะครับว่าเอ๊ะเขาชอบหรือเขาไม่ชอบอะไรแล้วก็ predict ว่าเขาควรจะซื้อสินค้าและบริการอะไรนะครับกลุ่มสุดท้าย Reach and Engagement นะครับมันก็คือการเข้าถึงนะครับคือใส่ใจเข้าใจเราก็ต้องเข้าถึงให้ถูกท่าถูกที่ถูกเรื่องถูกเวลานะครับทุก metric มันสามารถ achieve ได้ถ้าเราถ้าเราเอา Data เป็นตัวตั้งต้นนะครับนี่จะเป็นกลุ่ม solution สาม กลุ่ม เดี๋ยวผมเข้าไปที่กลุ่มแรกเลยนะครับ Loyalty and Reward นะครับกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมี คำ keyword อันหนึ่งที่ที่ผมอยากเน้นนะครับก็คือการมาใช้ระบบ loyalty เดี๋ยวเล่าก่อนระบบ loyalty เนี่ยเอ่อเอาตัวแรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเล่าภาพรวมแล้วกันตัวแรกมันคือ The One Biz Connect นะครับ
อืม
การใช้ loyalty เนี่ยให้เรานึกภาพว่าปกติแล้วอะครับ เวลาที่เราไปซื้อสินค้าและบริการนะครับถ้าไม่มี loyalty หมายความว่าเราเราเป็นลูกค้าเราเดินเข้าไปซื้อสินค้าและบริการเราก็แค่ซื้อของชำระเงินแล้วก็จบไปนะครับเหมือนสมมุติเราเราเดินเข้าไปในร้านเสื้อผ้าแฟชั่นยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับเราเข้าไปแล้วก็ซื้อแล้วเราก็ออกมาก็จบนะครับแล้วเราจะกลับอีกเมื่อไหร่เราจะเขาจะสื่อสารกับเรายังไงเขาจะรู้ไหมว่าเราชอบอะไร
อืม
มันไม่มีทางเชื่อมต่อกันได้เลยนะครับเราจะพบกันปีนึงแค่ประมาณสักสองครั้งแล้วกันตอนที่มันมีเซลล์ แค่นั้นแล้วแล้วแบรนด์เนี่ยก็ไม่สามารถรู้เลยว่ากลุ่มลูกค้าเป็นใครนี่คือลักษณะของการที่ไม่มี loyalty ไม่มี ซี อาร์ เอ็ม ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่พอเราตัดภาพมาดูว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราใส่ loyalty เข้าไปล่ะมันก็คือมันต้องเริ่มจากกลุ่มของ ซี อาร์ เอ็ม ก่อนนะครับแบรนด์ตรงฝั่งนี้ต้องมี ซี อาร์ เอ็ม หมายความว่าจุดจุดที่มันเป็น point of sales นะครับให้เรานึกภาพว่าถ้าเป็นออฟไลน์มันก็คือแคชเชียร์นั่นแหละตอนที่เราไปชำระเงินถ้าเกิดว่าแบรนด์แฟชั่นนั้นๆเนี่ยเขาเริ่มเก็บ